แอสมิสเตอร์บอลคนหนุ่มเหนือใบแท้มาแล้วจ้าหวยราชา สามสิบเอ็ด กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก คำเตือนคลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นสื่อนำเสนอข้อมูลแนวทางสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้นท่านผู้ชมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านเลยนะคะสวัสดีไปยังพี่น้องปองปายสุผู้สุคนค่ะที่แวะมาชมแนวทางกับช่องแม่มอญลั้นลาซ่อมผ้าพารวยนะคะสบายดีค่ะพี่น้องสำหรับมื้อนี้เนาะค่ะมากับสายฝนคือเก่าค่ะพี่น้องณเวลานี้นะคะฝนตกลิ่นเนาะค่ะเพราะว่าแม่มอนทำคลิปกลางคืนเนาะค่ะพี่น้องเนาะแนวทางในคลิปนี้นะคะแอสมิสเตอร์บอลเนาะค่ะคนหนุ่มเหนือนะคะโพสต์ลงสดๆร้อนๆเลยเนาะค่ะแม่มอนไปพอมาก็จะนำมาให้พี่น้องเบิ่งเลยเนาะค่ะ บาวาวล้าใหญ่ห่างค่ะพี่น้องเริ่มดูกันที่แนวทางของแอสมิสเตอร์บอลเลยนะคะหนึ่งกรกฎาคมนะคะเข้าที่ศูนย์ห้าเนาะค่ะส่วนงวดที่ผ่านมานะคะถ้าหากว่าใครตัดสองตัวก็จะได้อยู่เด้อค่ะสำหรับแนวทางของแอสมิสเตอร์บอลเนาะค่ะงวดใหม่นะคะรัฐบาลไทยสามสิบเอ็ดกรกฎาคมหกหกให้มาแล้วนะคะสามตัวมีห้าหกสาม ห้าเจ็ดสาม ห้าแปดสาม หกหกสาม หกเจ็ดสาม หกแปดสามนะคะ สำหรับเลขออกกำลังกายนะคะเจ็ดและแปดค่ะชุดเด่นสองตัวหกสาม เจ็ดสาม แปดสามค่ะรองที่หกสี่ เจ็ดสี่ แปดสี่ เก้าสี่และเก้าห้าเนาะค่ะ ถูกใจตรงใจหรือไม่คะท่านผู้ชมแอสมิสเตอร์บอลบ่มีเลขศูนย์เลยเด้อค่ะพี่น้อง มาต่อกันที่แนวทางของอาจารย์หนุ่มเชียงใหม่นะคะเขาบอกว่างวดนี้เก้ายังอยู่นะครับสำหรับนักวิ่งนะคะหกนะคะวิ่งแล้วได้ตังค์เพิ่นว่าเนาะค่ะพี่น้องงวดที่ผ่านมาเก้าไม่มีเนาะค่ะเก้ากลับหัวเป็นหกเนาะค่ะพี่น้องเนาะมาลองดูกันนะคะว่างวดนี้จะเป็นอย่างไรนะคะส่วนชุดคำนวณนะคะชุดสองตัวนะคะศูนย์หก สามเก้า ห้าศูนย์และเก้าหนึ่งเนาะค่ะ และก็มาตามต่อกันที่แนวทางของแอดกลมชุดนี้นะคะงวดที่ผ่านมานะคะ เข้าบอกค่ะพี่น้องบอกเข้าเนาะค่ะเพราะว่ามีคู่โต๊ดนะคะมีห้ากับศูนย์เนาะค่ะถ้าเพิ่นให้ห้าศูนย์ สามศูนย์แล้วก็สามห้าเหมือนเดิมก็จะเข้าเป็นสามงวดติดเลยนะคะสำหรับแนวทางชุดนี้ค่ะพี่น้องเข้าสามตัวสแมนเนาะค่ะพี่น้องเนาะสำหรับงวดใหม่นะคะสองตัวเน้นรวยของแอดกลมให้มาที่สี่สาม สี่ศูนย์และสี่หกเด้อค่ะ มาตามกันที่แนวทางของแอดชินจังจอมแก่นเนาะค่ะพี่น้องเนาะซึ่งค่ะงวดที่ผ่านมาแม่มอนจำข้อมูลเพิ่นบ่ได้เนาะค่ะงวดวันที่หนึ่งนะคะเดือนเจ็ดนะคะเข้าที่ศูนย์ห้าเนาะค่ะพี่น้องเนาะซึ่งก็มีชุดห้าศูนย์สามด้วยเนาะค่ะเพิ่นบ่ตามชุดนี้เนาะค่ะถ้าตามก็จะได้สามตัวแตกเลยเด้อค่ะพี่น้องงวดใหม่นะคะสามสิบเอ็ดเดือนเจ็ด หกหกให้มาแล้วรูดที่สามเพิ่นว่าค่ะเม็ดเดียวเบื้องเกิ้งก็คือสามห้านะคะชุดสามตัวเจ็ดสามห้า แปดสามห้าและเก้าสามห้าเนาะค่ะ ต่อด้วยแนวทางของแอดสมนะคะซึ่งหลายงวดแล้วแม่มอนไม่เห็นแนวทางเพิ่นเนาะค่ะเพิ่นก็เคยเข้าสามตัวเนาะค่ะสองตัวก็เข้าบ่อยนะคะสามสิบเอ็ดเดือนเจ็ด หกหกนี้เจอมานำมาฝากนะคะสำหรับชุดนี้เป็นชุดเต็มเนาะค่ะสามหก สามเจ็ด สามเก้า แปดหก ห้าเจ็ด ห้าเก้า หกหกและแปดเก้าเนาะค่ะศูนย์สามหก ศูนย์สามเก้า ศูนย์แปดเก้า ศูนย์ห้าเจ็ด ศูนย์หกหก ศูนย์ห้าสามเจ็ด ห้าสามเก้า ห้าห้าหก ห้าหกหก ห้าห้าเจ็ด ห้าห้าเก้า ห้าแปดหกนะคะ ต่อด้วยแนวทางของแอดบูนนะคะเข้ามาแล้วสองงวดติดนะคะเข้าห้าศูนย์นะคะเป็นตัวกลับบนเนาะค่ะงวดที่ผ่านมาเข้าหกสอง สองตัวล่างตรงๆเนาะค่ะงวดใหม่สามสิบเอ็ดเดือนเจ็ด หกหกให้มาแล้วนะคะเก้าห้าเจ็ด ห้าหนึ่งเก้า เจ็ดเก้าหนึ่งและเจ็ดห้าหนึ่งเป็นชุดเต็มสามตัวเนาะค่ะมักก็เอาไปใส่เนาะค่ะพี่น้องเนาะและก็อย่าลืมตัดสองตัวนะคะเม็ดเดียวคือเก้าห้าเจ็ดค่ะห้าเจ็ด เก้าเจ็ดและห้าเก้านะคะ มาต่อกันที่แนวทางของหนุ่มเฮงมุกดาหารรู้สึกมหัศจรรย์เพิ่นว่าค่ะพี่น้องสามสิบเอ็ดเดือนเจ็ด สองห้าหกหกนี้น่าจะถูกหวยเนาะค่ะอันนี้แม่ม่อนเติมให้เพิ่นเนาะค่ะศูนย์เก้าหนึ่งนะคะเก้าศูนย์หนึ่ง เก้าหนึ่งศูนย์ ศูนย์หนึ่งเก้า หนึ่งเก้าศูนย์ หนึ่งศูนย์เก้านะคะเม็ดเดียวเก้าหนึ่งศูนย์หนึ่งเนาะค่ะเน้นๆไปที่ศูนย์หนึ่งนะคะพี่น้องหนึ่งศูนย์ หนึ่งเก้า เก้าศูนย์ ศูนย์เก้า เน้นๆศูนย์ศูนย์นะเน้นๆหนักๆนะคะศูนย์หนึ่งเนาะค่ะพี่น้องเนาะ มาต่อกันที่แนวทางมะยมแดงนะคะส่วนงวดวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมนะคะวันที่ผ่านมาแม่มอนจำข้อมูลเพิ่นบ่ได้อีกแล้วค่ะพี่น้อง ค่ะเด่นที่เก้านะคะสำหรับงวดนี้เก้าสี่ เก้าห้า เก้าหก เก้าศูนย์นะคะเน้นที่เก้าสองเลยค่ะเก้าเก้าสองและสี่เก้าสองเนาะค่ะเก้าสองก็ตรงกับแนวทางของอาจารย์ใบ้เนาะค่ะอาจารย์ป้อมเนาะค่ะที่เลขหลักกิโลเฮียนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ และค่ะเป็นแนวทางนะคะหวยเงินเทวดาของยายแหล่ฝากไว้ชุดหนุมานเพื่อฟุกเพิ่นว่าเนาะค่ะสามสิบเอ็ดกรกฎาคมหกหกนะคะสามห้าสี่ชุดนี้ก็เคยให้เข้าที่เจ็ดสามเนาะค่ะงวดที่ออก เจ็ดสามนะคะท่านผู้ชมสามห้า สี่สามและห้าสี่เนาะค่ะ ต่อด้วยแนวทางเลขหลวงพ่อของอาจารย์เศรษฐวุฒินะคะเลขมหาเฮงเนาะค่ะสามสิบเอ็ดเดือนเจ็ด หกหกหลังจากที่ปล่อยชุดศาลเจ้านะคะหนึ่งสามมาให้เลขหลวงพ่อเพิ่นก็ให้แปดหนึ่งสามนะคะพี่น้องเลขมหาเฮงก็น่าจะเป็นแปดหนึ่งนะคะแปดสามอย่างซี่เนาะค่ะพี่น้องเนาะเพราะว่าเอาเป็นชุดเดียวไปเลยเพิ่นว่าเนาะค่ะอันนี้แม่ม่อนคิดเอาเองเด้อค่ะแม่ม่อนบ่เห็นเลขมหาเฮงเพิ่นโดนแล้วค่ะ ก็ถือว่าเฮาตัดสองโตไปค่ะพี่น้องคันมักกันซื่นสอบนำเพิ่นเนาะค่ะ บ่แน่เนาะค่ะพี่น้องเนาะแปดหนึ่งอาจจะมันลอยออกงวดนี้ก็ได้เนาะค่ะรัฐบาลไทย ชอบลอยนะคะท่านผู้ชม มาต่อกันที่แนวทางของแอดโอยนะคะแอดโอยก็บอกว่าคำนวณสูตรใหม่เนาะค่ะรัฐบาลไทยนะคะชอบออกแต่เลขเดิมๆเนาะค่ะเพิ่นก็เลยคำนวณสูตรใหม่มาสู้กับรัฐบาลเนาะค่ะพี่น้องเนาะสามสิบเอ็ดเดือนเจ็ด หกหกนะคะวิ่งรูดที่เจ็ดและหนึ่งนะคะเม็ดเดียวเจ็ดหนึ่งค่ะพี่น้องสี่เจ็ดหนึ่งนะคะชุดสามตัวศูนย์ สาม หนึ่ง เจ็ด หก หนึ่งและหนึ่ง เจ็ด แปดนะคะสี่ เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด หก สาม หนึ่ง เจ็ด แปดและหก หนึ่งชุดกันให้กันที่สาม สองและสาม หกค่ะ ต่อด้วยแนวทางของแอดพีนะคะแคปมาแล้วเอามาให้พี่น้องเบิ้งให้เบิดค่ะสำหรับมื้อนี้สามสิบเอ็ดเดือนเจ็ดนะคะสองพันยี่สิบสาม สอง แปด สาม ห้า เก้า หก ศูนย์ หนึ่ง แปด สาม ห้า แปดค่ะ ห้า แปดนะคะหนึ่ง แปด ห้า เก้า เก้า หก ห้า สาม สอง สองเม็ดเดียวสาม แปดค่ะเลขกำลังวันมีเจ็ดมีศูนย์มีหนึ่งนะคะ และเราก็จะมาปิดท้ายกันที่แนวทางนะคะเลขราชาชุดนี้แม่ม่อนขออนุญาตเรียกว่าเลขราชาเนาะค่ะซึ่งค่ะก็มีชุดปลอมมาก่อนนะคะเรียกได้ว่าเป็นใบลอกเลียนแบบเนื่องจากว่าเข้าบ่อยเดินดีมาสามงวดติดเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะก็เป็นธรรมดาค่ะพี่น้องชุดนี้เขาบอกว่าแท้แล้วเด้อค่ะสามสิบเอ็ดกรกฎาคมหกหกนะคะเด่นที่เจ็ดนะคะชุดสามตัวเจ็ด สอง สี่ เจ็ด สอง เก้า เจ็ด ศูนย์ ห้าและเจ็ด ห้า สี่ อย่าลืมตัดสองตัวนะคะ ชุดเด่นที่เลขสี่นะคะ นี่น่าจะเป็นล่างเนาะค่ะ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่เก้า นะคะ สี่สามศูนย์ นะคะสำหรับเด่นที่เลขสี่นะคะ เพิ่นให้หลักลอยเนาะค่ะ เลขเจ็ดกับเลขสี่เด้อค่ะพี่น้อง พิจารณาดูนะคะ เลขก็มักจะออกบ่ไกลกันเนาะค่ะ ออก ห้าสามศูนย์ แล้วจะมาออก สี่สามศูนย์ หรือไม่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ มารอลุ้นกันนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้แม่มอนฝากไว้ประมาณเท่านี้ค่ะ ขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์ที่เอื้อเฟื้อข้อมูลแนวทางค่ะ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมและรับฟัง ผิดพลาดประการใดแม่มอนกราบขออภัยมาณที่นี้เนาะค่ะ จังได้จังได้ก็ให้อภัยกันเด้อค่ะพี่น้องค่ะ เจอกันใหม่พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ส่วนอันนี้เนาะค่ะแม่มอนแถมค่ะพี่น้อง อันนี้เป็นเลขหมอปลาอีสานเนาะค่ะ ที่ไปขอกับหลักกิโลเฮียนนะคะ ได้สี่เจ็ดเก้าเนาะค่ะ ไปแล้วก็เจ็ดเก้าแล้วก็เจ็ดสองด้วยค่ะพี่น้อง พี่น้อง อันนี้แม่มอนเอามาฝากดูไว้ค้ำๆเนาะค่ะ เรียกได้ว่าแต่ว่าเลขสวยอยู่เนาะค่ะ